กราบสวัสดีครับผมจุ่มเรียบสัวเนี่ยเตียงฮอกเนียนะครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชานะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมจะมา reaction เกี่ยวกับ Koh Rong นะครับซึ่งเป็นเกาะของประเทศกัมพูชาที่สวยงามระดับโลกนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับคลิป reaction ภาพของ Koh Rong ไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะที่อยู่จังหวัดสีหนุวิลนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะพา พี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาก็ดีชาวไทยก็ดีเนี่ยมาชมคลิปวิดีโอที่มาจากประเทศไทยนะครับที่เขา present Koh Rong นะครับว่าเป็นคลิปเนี่ยประมาณ2ปีที่แล้วแต่ว่าเราก็อยากทำคลิปเนี่ยเพื่ออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการ สนับสนุนการท่องเที่ยวระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็ให้คนอื่นได้รับรู้นะว่ากัมพูชาเนี่ยมีทะเลสวยที่ติดอันดับโลกนะครับก็นั่นแหละครับผมวันนี้เนี่ยลองมาดูนะครับว่าเขาจะบรรยายวิดีโอนี้ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เพจมองโลกมองเราด้วยนะครับก็แล้วก็กดติดตามผมได้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปชมสิ่งสวยๆงามๆด้วยกันเลยครับไป ลืมใส่หูฟัง
ภาพมุมสูงจากเฮลิคอปเตอร์ได้พาเราบินสำรวจ Koh Rong เกาะที่มีพื้นที่ 25 ตารางกิโลเมตรในอ่าวไทย เป็นเกาะขนาดใหญ่อันดับ 2 ของประเทศกัมพูชา ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ในพื้นที่ของเมืองสีหนุวิล
เกาะรง
เมืองท่าที่บนฝั่งนั้นมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมาก แต่เกาะที่อยู่ห่างไปราว 25 กิโลเมตรนี้นะครับ
อู้ใหญ่เนี่ย
เรานั่งเรือมาถึงเหมือนเป็นอีกโลกที่แสนจะสงบ สัมผัสแรกของ Koh Rong คือน้ำทะเลใสสีมรกต
น้ำใสมาก
ธรรมชาติที่ยังไม่ถูกสัมผัสมาก นักท่องเที่ยวยังมากันไม่เยอะ และทรายที่ทั้งขาวและมีความละเอียดมากดุจผงแป้ง
ทรายขาว
ยอมรับนะครับว่าแทบไม่เคยเห็นทรายเม็ดเล็กขนาดนี้ในเมืองไทย
โอ้
ที่นี่เป็นปลายทางท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับซึ่งธรรมชาติมีความสมบูรณ์
ทรายแบบ ขาวละเอียดมากอ่ะ
ติดอันดับต้นๆของเอเชีย เคยมีรายการ Survivor เกมแข่งขันติดเกาะชื่อดัง
อ๋อ
มาถ่ายทำหลายซีซั่น
รายการ
ด้วยความสดใหม่
Survivor
เทียบได้กับความงามของเกาะซิมิลันเมืองไทยในอดีต ซึ่งย้อนไปเมื่อ 30 ปีก่อนก็ว่าได้ โดยเฉพาะชายหาดทอดยาวมากกว่า 6 กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกของเกาะ และที่นี่ครับเป็นที่ตั้งของรีสอร์ท 5 ดาวแห่งแรกของเกาะ
สวยสวย
ที่ชื่อว่า Royal Sands Koh Rong
เรียวแซนเกาะรง
เปิดให้บริการได้ราวปีกว่า บรรยากาศและความงามนั้นทำให้เราลืมภาพจำของกัมพูชาที่เคยรู้จักและเคยสัมผัสมาก่อน ที่นี่ยังรักษาธรรมชาติ ไม่สร้างที่พักติดชายหาด
แต่ว่า
ยอมร่นลึกเข้าไปถึง 50 เมตร จึงได้เห็นวิวที่กว้างสุดลูกหูลูกตา สัมผัสกับที่พักระดับ high-end วิลล่าที่มีมากถึง 67 หลัง
สวยเนาะ
ครึ่งหนึ่งนั้นเป็นพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว และแทบทุกหลังก็เห็นวิวทะเล สวย ใส จากเตียงที่เรานอน นอกจากจะเล่นน้ำได้จากสระในห้องแล้ว
สวยใส
ก็มีสระขนาดใหญ่ infinity pool อีก 2 สระ ส่วนห้องก็กว้างเป็นพิเศษ
อืม
ไม่ใช่แค่ห้องนอนที่โอ่โถง
ห้องกว้าง
กับเตียงที่ขนาดกว้างกว่า king size สังเกตห้องน้ำนะครับว่ามีพื้นที่กว้างขวางเกือบจะเท่ากัน และยังมีอ่างขนาดที่สองท่านแช่ได้อย่างสบาย ทุกวิลล่ายังมีศาลาให้เอนกายภายนอก และ rain shower outdoor ส่วนวิลล่าที่มีขนาดใหญ่สุด
เอาดอ
มี 2 ชั้น 3 ห้องนอนด้วยกัน คุณลูซี่แมทซิกเป็นนักธุรกิจชาวสวิสที่อยู่เมืองไทยมากกว่าครึ่งชีวิต จนได้รับสัญชาติไทย และมีชื่อนามสกุลไทยนะครับว่าเลอสันมีสิทธิสกุล เป็นผู้ถือหุ้น
อ๋อเป็น
และนั่งแท่นกรรมการบริหารที่นี่
ผู้ถือหุ้น
ชี้นะครับว่าความสวยงามของทะเลที่นี่ สถานที่ ธรรมชาติ สามารถเทียบชั้นได้กับรีสอร์ทหรูระดับโลก เป็นทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ เที่ยวทะเลไทยครบแล้ว
เป็นทางเลือก
และไม่อยากจะต้องไปเจอกับนักท่องเที่ยวที่พลุกพล่านที่อื่น ซึ่งที่นี่ก็ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงเกาะหรูอย่างมาลดีฟส์แต่ความสวยงามนั้นไม่แพ้กัน
This is a
ไม่ต้องไปถึงมาลดีฟนะครับ
totally unspoiled area. It's like Thais like to go to the Maldives because you have the beauty there, unspoiled area.
ดิฟู
If you don't want mass tourism destinations, then you would come here. Okay, you pay more, but you have an excellent product.
สิ่งที่เราพบและน่าทึ่งกับระบบการจัดการ
อืมโอเค I see
และสาธารณูปโภคที่นี่
I know
ซึ่งคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมทุกอย่าง มีเครื่องปั่นไฟของตัวเอง 3 เครื่อง ระบบประปาที่แยกบำบัดน้ำเสียแยกกัน กรองน้ำปนสิ่งปฏิกูลนำไปรดน้ำต้นไม้ ส่วนที่สะอาดกว่าก็นำไปกรองเป็นระบบประปา สะอาดจนสามารถดื่มได้แต่ทางรีสอร์ทก็ยังมีโรงผลิตบรรจุน้ำดื่มขวดแก้วเป็นของตัวเอง
ดีมาก
เพื่อลดการใช้พลาสติก ที่นี่เราจึงเห็นหลอดทำจากกระดาษ และจะไม่พบจานช้อนที่ทำจากพลาสติกซึ่งใช้แล้วทิ้ง นอกจากนี้ยังใช้พลังงานทดแทน ไฟส่องสว่างกลางคืนระบบแสงอาทิตย์ รถพลังงานไฟฟ้าแทนการปล่อยคาร์บอน
โซลาร์เซลล์
ซึ่งคุณแมสซิกนั้นชี้ว่าเป็นที่พักแห่งเดียวในกัมพูชา ที่คำนึงสิ่งแวดล้อมแบบครบวงจร จนได้รับรางวัล Eco Tourism
น่าไปน่าไป
นับเป็นที่พักระดับหรูที่ให้ความสำคัญกับการรักษาธรรมชาติ ให้คงอยู่สภาพเดิมนานที่สุด
We wanted to build a sample of what should be copied. You know, I mean, tourists nowadays, especially from Europe, they really care for the environment.
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
So if you build a resort to spoil the area, the natural beauty, you won't be very popular and people will not come. I mean, they will go somewhere else if they can.
Yeah.
So you have to build according to proper standards nowadays.
ดีดี
มาตรฐานที่สูงทำให้มูลค่าโครงการก่อสร้าง
เป็นแนวคิดการทำธุรกิจที่ดีมากครับ
แตะหลักพันล้านบาท
ห้ามทำลายสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าลงทุนไปกับระบบต่างๆ สร้างให้ที่นี่เป็นเมือง เป็นหมู่บ้านที่มีพนักงานหลายเชื้อชาติมากกว่า100ชีวิต
ที่มากจนเกินไป
กิจกรรมที่ห้ามพลาดที่นี่นะครับ นอกจากการอาบแดด การเล่นน้ำ ยังมีกิจกรรมทางน้ำให้เลือกทั้งดำน้ำ ทัวร์เกาะ พายเรือคายัก หรือจะปั่นจักรยาน และ trekking รวมทั้งที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดก็คือการชมพระอาทิตย์อัสดงลับขอบฟ้า ส่วนการเดินทางก็แสนสะดวกนะครับ มีท่าเรือส่วนตัวที่ท่าเรือสีหนุวิล มีเรือเฟอร์รี่ที่บริการเฉพาะของ Royal Sands ใช้เวลาเพียง 40 นาทีก็มาถึงเกาะ ส่วนการเดินทางทางเครื่องบินนั้นมีข่าวดีนะครับที่เร็วๆนี้จะมีสายการบินของไทย 1-2 รายด้วยกัน เปิดบริการบินตรงจากกรุงเทพไปยังสีหนุวิลใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงกับ 10 นาที
1 ชั่วโมง 10 นาที
ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะจะไปเยือนที่นี่มากที่สุด ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมครับ จิรสวัสดิ์เกษศรีรัตน์ถ่ายภาพ รัฐภูมินิสลิ
ดีครับผม
มองโลกมองเรา รายงาน
เป็นทะเลที่สวยมาก ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Koh Rong นะครับจากรายการมองโลกมองเราจากคลิป Video จากประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกว่าสมกับคำที่เขาบอกว่าเป็น ทะเลที่สวยงามระดับโลกนะครับของแล้วก็อยู่ในประเทศ กัมพูชานะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้พี่ๆคนไทยก็ดีคนต่างชาติก็ดีเนี่ย ไปเที่ยวลองไปเที่ยวดูนะครับไปสนับสนุนการท่องเที่ยวระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะควรทำเนาะแล้วก็หลังจากที่โควิดเนี่ยหายไปเนี่ยผมว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวเยอะมากนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทะเลที่มีน้ำใสทรายละเอียดขาวนะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือทรายเนี่ยขาวมากเลยแบบจับมานี่ก็รู้เลยว่าขาวแล้วก็น้ำใสก็ ไม่ต้องไปถึงมาลดีฟครับไปที่ Koh Rong ก็คนก็จะได้รับบรรยากาศแบบมาลดีฟนะครับแล้วก็ชื่นชอบนะครับที่CEO หรือว่าผู้ถือหุ้นของ Royal Sand ที่เขาบอกว่า เราจะมาทำธุรกิจเนี่ยเราต้องคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติเราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับก็พยายามเนี่ยรีไซเคิลก็รีไซเคิลได้พยายามเนี่ย ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า เราไม่อยากจะทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับต้องมีพลังงานทดแทนมีการรีไซเคิลมีการ ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับไปทำธุรกิจที่บ้านเขาเราก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะไปที่ Koh Rong นะครับแล้วก็อยากจะไปที่ประเทศกัมพูชานะครับก็วันนี้เนี่ยถือว่าได้เปิดโลกอีกใครหลายๆคนนะครับคนไทยหลายๆคนที่ไม่รู้จักนะครับก็ต้องมีโอกาสไปนะครับก็วันนี้ผม แวะมา reaction มาพามาชมสิ่งสวยๆงามๆนะครับก็วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ